ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องสอนรับไอวอลฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องหรือว่าการ์ดทองก็ยังมีนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะสามารถรับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้เลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะสายฟรีไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องหรือว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับวงน้องเพราะว่า GM ใจดีอีกแล้วนะครับเนาะแจกของยกเซิร์ฟอีกแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับวงน้องพี่จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมนะครับเนาะสามารถเล่นได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดคาบุกินะครับวงน้องก็คือจะมีอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะกับชุดคาบุกินะครับวงน้องแล้วก็ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับวงน้องก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับวงน้องก็คือดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena มูลค่า 200 บาทนะครับวงน้องหรือว่าเพชรนะครับเนาะ510 เพชรนะครับวงน้องแล้วก็ตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากได้ตัวละครเอหลอกนะครับวงน้องพี่ก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องก็มีสิทธิ์กันทุกคนแล้วนะครับเนาะก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องไม่ใช่จะอัปเดตเข้ามาเสืออัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องแต่ยังเล่นไม่ได้นะครับเนาะวันที่เล่นได้นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับวงน้องเป็นวันที่ 28 เป็นต้นไปหรือว่าวันที่ 28 หาวันที่ 30 นะครับวงน้องก็คือกิจกรรมทุกกิจกรรมนะครับเนาะจะเปิดให้เล่นนะครับวงน้องก็คือสิ่งแรกนะครับที่ทุกคนจะได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของบัตรเพชรนะครับเนาะ2ใบนะครับวงน้องแล้วก็บัตรปืน2ใบนะครับวงน้องก็ถ้าอยากได้นะครับเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วหรือว่า login เข้ามาในเกมนะครับเนาะในวันที่ 29 นะครับวงน้องก็สามารถรับไปได้เลยนะครับเนาะรับไปแบบฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้ตัวละครนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะ GM ได้แจกตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องถึง 2 ตัวนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของร่มด้วยนะครับวงน้องเราก็มีตัวละครตัวนี้นะครับเนาะเราก็มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับวงน้องไม่ใช่สเก็ตบอร์ดเออก็คือ skin รถจี๊ปนะครับวงน้องแบบเท่ๆเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ก็คงเลือก skin รถแน่นอนนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะเป็นแบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพของเลือดนี่นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากมีเลือดเยอะอยากเลือดน้อยนะครับวงน้องก็คือยิงไปแล้วเลือดลดน้อยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องตัวละครตัวนี้นะครับเนาะช่วยได้แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นตัวละครที่แบบว่า สามารถ support เพื่อนได้ดีมากเลยนะครับวงน้องแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายปาระเบิดนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับวงน้องระเบิดนะครับโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยว่าถ้าอยากปานัดเดียวตายนะครับวงน้องตัวละครตัวนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับเนาะจะเพิ่มระยะวงกว้างของระเบิดนะครับวงน้องกว้างขึ้นนะครับเนาะ2เท่านะครับวงน้องแล้วก็ความแรงของระเบิดนะครับวงน้องก็คือระเบิดของเรานะครับเนาะจะมีความแรงเพิ่มขึ้นอีก1เท่านะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าวิ่งผ่านระเบิดเรานะครับเนาะไม่รอดแน่นอนนะครับวงน้องเหมาะสำหรับ4 vs 4นะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็ของฟรีนะครับวงน้องก็ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะไหนว่ามี skin ปืนไหนว่ามีชุดคาบุกินะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแน่นอนนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถเลือกรับได้นะครับวงน้องก็ไม่ใช่ว่าจะรับได้ทั้งเบิร์ดนะครับวงน้องก็คือ1 ID หรือว่า1รหัสนะครับเนาะเลือกได้แค่1อันเท่านั้นนะครับถ้าจะได้ตัวละครนะครับหรือว่าอยากได้ตัวละครนะครับวงน้องก็คือเลือกได้แค่1 ID เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้ skin รถนะครับวงน้องก็คือได้แค่ skin รถเท่านั้นนะครับเนาะก็เป็น skin รถตัวนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูดีกว่านะครับเนาะว่าสวยแค่ไหนเอฟเฟกต์จะหนักจะเต็มแค่ไหนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องแต่พี่แนะนำนะครับเนาะใครที่แบบว่าไม่มีตัวละครนะครับวงน้องเอาตัวละครดีกว่านะครับเนาะเพราะว่า skin รถจี๊ปนะครับวงน้องไม่ได้ช่วยเรานะครับเนาะแต่ตัวละครนะครับวงน้องช่วยเราได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องสำหรับ skin รถตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันสวยมากนะครับวงน้องก็คือเป็น skin รถนะครับที่แบบว่าสวยที่สุดในรถจี๊ปแล้วนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีไฟด้านหน้าด้วยนะครับวงน้องแล้วก็เอฟเฟกต์ด้านหลังด้วยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์รอบคันเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากสะสม skin รถนะครับวงน้องก็อย่าพลาดกันเลยนะครับวงน้องเพราะว่า skin รถตัวนี้นะครับเนาะมาแจกให้ฟรีๆที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามี skin ปืนมาแจกด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าชอบเล่น AK นะครับเนาะแต่ไม่มี skin ปืนนะครับวงน้องวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าเมื่อวานพี่รายงานไปนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องแต่ที่ไหนได้นะครับเนาะกิจกรรมที่พี่รายงานมานะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครอยากได้อะไรนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอะไรที่พี่รายงานไปนะครับวงน้องหรือว่ากิจกรรมที่พี่รายงานไปนะครับเนาะมีโอกาสเข้าไทยนะครับวงน้องก็คือ 90% เลยนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับวงน้องก็คืออย่างเช่นเมื่อวานนะครับเนาะพี่รายงานกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับวงน้องตื่นเช้ามานะครับกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาเลยนะครับวงน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับเนาะที่จริงก็อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวงน้องแต่พี่ทำคลิปเมื่อวานแล้วก็มาอัพตอนเช้านะครับวงน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ยังมีทางด้านของ skin ปืน AK ตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็ ice wall ถาวรนะครับเนาะแล้วก็การ์ดทอง 3,000 ใบนะครับวงน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมชุดคาบุกินะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่า อยากได้ชุดคาบุกิตัวนี้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมชุดคาบุกิจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องก็คือเราสามารถเลือกกล่องของขวัญของเรานะครับเนาะได้เองนะครับน้องหรือว่ากำหนดได้เองนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่จะเลือกชุดตัวนี้ไปแล้วกันนะครับน้องเราก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะเราสามารถเลือก skin ปืนนะครับน้องก็คือเราจะเอา skin ปืนตัวไหนก็ได้นะครับเนาะได้ถาวรแน่นอน 100% นะครับน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องก็เป็นทางด้านของกระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราเลือกได้นะครับน้องก็เลือกได้เลยนะครับเนาะอยากได้กระเป๋าตัวไหนอะไรยังไงนะครับน้องเราก็นี่เลยนะครับเนาะกล่องศพเราก็สามารถเลือกได้นะครับน้องพี่ก็เลือกไปแบบนี้เลยละกันนะครับเนาะเราก็ระเบิดนะครับน้องก็คือเราสามารถเลือกได้1 skin นะครับเนาะแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับน้องเมื่อเรากดตกลงแล้วนะครับเนาะเรา confirm ไปได้เลยนะครับน้องมันก็จะมาอยู่ด้านข้างของเรานะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะจะมาอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากล่องข้างในหรือว่าของขวัญข้างในกล่องนะครับน้องก็คือจะเป็นกล่องด้านซ้ายมือนะครับหรือว่าของขวัญด้านซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่มีเกลือแน่นอนนะครับน้องก็ครั้งแรกนะครับเนาะอยู่ที่19เพชรเท่านั้นนะครับน้องเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะได้บัตร EVO มาแล้วนะครับน้องแล้วก็ถ้า79เพชรนะครับน้องก็คือถ้า79เพชรนะครับน้องเราสามารถได้แน่นอนหรือว่าการันตีได้แน่นอนนะครับน้องถ้า79เพชรนะครับเนาะแต่19เพชรนะครับน้องก็มีโอกาสเกลือเหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่เราต้องสะสมนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่สุ่ม79เพชรมาแบบนี้นะครับน้องโอ้โหได้โทเค็นมาแล้วนะครับน้องก็คือได้มา2อันเลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ได้2กล่องเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ได้2กล่องเลยนะครับน้องก็แค่79เพชรนะครับเนาะพี่ได้ skin ระเบิดได้กล่องศพด้วยนะครับน้องเราก็มาต่อกันเลยนะครับน้องได้อีกแล้วนะครับน้องพี่ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะ1อันนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ได้ในส่วนของ skin กระเป๋ามาแล้วนะครับน้องก็สุดจัดๆเลยนะครับเนาะมาต่อนี่เลยนะครับน้องได้เลยหรือเปล่านะครับน้องครั้งนี้ครั้งนี้ไม่ได้นะครับน้องแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะของพวกนี้นะครับน้องเราก็ไปสุ่มได้ถาวรเหมือนกันนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าพี่ได้นะครับน้องก็คือถ้าพี่ได้อีก1โทเค็นนะครับเนาะพี่จะได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องมาดูกันนะครับเนาะพี่จะได้หรือเปล่านะครับน้องโอ้โหไม่ได้นะครับน้องก็คือเริ่มได้กลิ่นอายเกลือออกมาแล้วนะครับน้องก็คือได้อายเกลือมาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องมาเดี๋ยวพี่สุ่มต่อเลยแล้วกันนะครับน้อง79เพชรนะครับเนาะได้เลยหรือเปล่านะครับน้องครั้งนี้นะครับเนาะโอ้โหได้มานะครับน้องก็คือพี่ได้มา1โทเค็นนะครับเนาะแสดงว่าพี่ได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องก็เป็นทางด้านของลูกซองตัวนี้นะครับเนาะพี่ได้ถาวรนะครับน้องแล้วก็มาอีกโทเค็นหนึ่งนะครับน้องมาเลยหรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหไม่มานะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องพี่สุ่มให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็คือถ้าอยากเลือกชุดคาบุกิก็สามารถเลือกได้นะครับน้องอันนี้นะครับเนาะพี่เลือกเป็นแนวทางให้ดูนะครับน้องก็คือเลือกกิจกรรมให้ดูนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็เป็นไงกันบ้างครับน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ มารายงานกิจกรรมแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเราเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆเราก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากได้เพชรจากพี่พี่ก็บอกแล้วนะครับเนาะว่ากติกามีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอนะครับเนาะฝากลงไปกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย